ข้อที่ 5 จงหาพจน์ที่ 8 ของลำดับเรขาคณิต1ส่วน2 1ส่วน6 1ส่วน18 1ส่วน54 ไปเรื่อยๆ นี้นะคะ วิธีทำนะคะ จากลำดับเรขาคณิต1ส่วน2 1ส่วน6 1ส่วน18 1ส่วน54 ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ a1 นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็น1ส่วน2และ r ก็จะเท่ากับ1ส่วน6ส่วนด้วย1ส่วน2เท่ากับ1ส่วน6คูณ2ส่วน1เท่ากับ2ส่วน6เท่ากับ1ส่วน3นะคะ และจาก an เท่ากับ a1r กำลัง n ลบ1เราก็จะได้ a8 เท่ากับ a1 คือ1ส่วน2คูณกับ r คือ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง8ลบ1ก็จะเท่ากับ1ส่วน2คูณกับ1ส่วน3ยกกำลัง7นะคะ ก็จะเท่ากับ1ส่วน2คูณกับ1ส่วน3ยกกำลัง7ก็จะเท่ากับ1ส่วน2คูณกับ3ยกกำลัง7ดังนั้น พจน์ที่ 8 ของลำดับ เลขาคณิต นี้ก็คือ1ส่วน2คูณ3ยกกำลัง7